สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปเด่นเน้นเจาะเด้อค่ะแนวทางของลาวพัฒนา จะเป็นแนวทางของเจ๊ปากแดงค่ะ แล้วก็ล็อกเทียนทะเล เลขล็อกหนองบัวค่ะ แล้วก็อเพชร สี่ท่านค่ะคลิปนี้สรุปมือหวยลาวออกเนาะ มือลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งออกเนาะค่ะ เอามาไปเบิ่งแนวทางสรุปเด่นเน้นเจาะกันค่ะ จะเป็นของเจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดง วันที่เก้ามือแรงเนาะค่ะ ลาวพัฒนา สรุป เด่นเพิ่นค่ะ เด่นหนึ่งเนาะ เด่นหนึ่งเน้นที่หนึ่งแปดแปดห้า เจาะที่หนึ่งแปดห้าค่ะ เอา เอฟ ซี ที่ชอบเนาะนี่น้อยๆเนาะค่ะ เน้นๆเนาะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ไปต่อกับแคปหน้าจอไว้รุ่นมือแรงสองทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง หน่อยๆแข็งๆเนาะค่ะพี่น้องเจ๊ปากแดงกราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ เพิ่นก็เอามาวางให้สม่ำเสมอเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เอาต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปจะเป็นของอเพชรเนาะค่ะ ของอเพชร ของอเพชรงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปอยู่ค่ะส่วน เด่นเน้นเจาะเพิ่นหลุดไปอยู่เนาะ วันที่เจ็ดที่ผ่านมากับขอโทษขออภัยแทน เอฟ ซี เนาะค่ะให้เบิ่ง ให้เบิ่งประวัติเพิ่นแหน่หลุดก็ให้เบิ่งเข้าก็ให้เบิ่งคือเก่าล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นได้เห็นเพิ่นได้รู้ไว้ ว่ามีเข้ามีหลุด เข้าจักงวดหลุดจักงวดที่ผ่านมาเป็นจั่งใดเนาะ ต่องวดกันเนาะค่ะเจตาให้เบิ่งก็บ่รีขึ้นไปหลายเนาะค่ะ วันที่เจ็ดที่ผ่านมาค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณอเพชรค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะไปไม่ไปต่อค่ะมือนี้สรุปเด่นเน้นเจาะของเพิ่น อ่ะ เอฟ ซี ที่ชอบเนาะค่ะ สรุปเด่นเพิ่นสี่ค่ะ เด่นสี่ เน้นที่ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งค่ะ วันที่เก้ามื้อแลงสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ไปกับอเพชรเนาะ เด่นเน้นเจาะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับอเพชร แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อ ไปต่อของ ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ล็อกเทียนเพิ่นก็หลุดไปอยู่ค่ะ อัน สรุปของเพิ่น ที่เพิ่นเด่นมาเจาะมาเน้นมาบ่เข้าเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยแทน ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ วันที่เจ็ดที่ผ่านมาค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่เนาะวันที่เก้าพฤษภา เป็นวันศุกร์เนาะ เป็นมื้อนี้เป็นมื้อแลงลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ลาวพัฒนาสรุป เด่นหกค่ะ เด่นหก เน้นที่หกสอง สองห้า เจาะที่หก สองห้าค่ะ เอา เอฟ ซี ชอบกระจัดค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ เด่นเน้นเจาะ แคปหน้าจอค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เลขมีเขามีรุดเนาะค่ะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยแทน หลายๆเซียนเพิ่นเนาะถ้าหลุดไปเนาะ ถ้าบ่ทันเข่าบ่เดิน สองตัวบ่มาสามตัวบ่มาเฮาก็กราบขอโทษขออภัยเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ถ้าชอบ เฮาก็จัดเนาะค่ะชอบของผู้ใดเบิ่งของผู้ใดเนาะค่ะ พิจารณาเอา หลายๆเซียนเนาะค่ะพี่น้องเอาที่เราชอบเนาะ เอาที่เฮามักเฮาชอบ ชอบก็จัด ขัดกระพานไปเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะต่อไปจะเป็นของใคร ของเลขล็อกหนองบัวค่ะ เลขล็อกหนองบัว ล็อกหนองบัวเพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะค่ะ สูตรเด่นเน้นเจาะเพิ่น ลาวพัฒนาวันที่เจ็ดที่ผ่านมาค่ะเพิ่นก็เข้าไปอยู่ วิ่งลูดเนาะ สรุปเด่นวิ่งลูดเด่นมาให้เจ็ด ก็เข้าไปเจ็ดเนาะค่ะ พิจารณาเอาพี่น้องชอบของผู้ใด เข้าไปเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นเด่นมาให้ เข้าตะวิ่งลูดเนาะ สองตัวไม่เข้าสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ อันสรุปของเพิ่นเนาะค่ะ สรุปหามาเบิ่งตัวใหม่ของ ล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัว สรุป สรุปเด่นเน้นเจาะของเพิ่น เด่นที่แปดค่ะ เด่นที่แปด เน้นที่ห้าแปด แปดสาม เจาะที่ห้าแปดห้าค่ะ เอาพิจารณาค่ะพี่น้อง ชอบก็แคปหน้าจอเนาะ เด่นเน้นเจาะของเพิ่นชอบก็แคปหน้าจอ เพิ่นก็มาว่างเจตาว่าง อันแนวทางของเพิ่นมือมือหวยออกเลยค่ะลาวพัฒนาออกจะสรุปเด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ ของหลายๆเซียนเนาะ ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ จะมาสรุปให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากัน บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะที่เขามารับชมรับฟังทางช่อง ของเจตาพารวยเนาะเฮาก็เอาไว้ลุ้นกัน มื้อนี้เป็นวันที่เก้าเนาะค่ะ เก้าดีสิบดีตัวมื้อนี้พี่น้องไปลุ้นกันตัวสองทุ่มครึ่งเนาะถ้าเฮาโชคเฮาหมานเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ เอาจะเอามาให้เบิ่งใส่กัน เอาเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องใส่กันเบิ่งจักหน่อยของล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลเบิ่งใส่กันกับล็อกหนองบัวเนาะค่ะ แล้วก็เบิ่งของอเพชรใส่กัน เอามาแน่ใส่กันเปรียบเทียบใส่กันเนาะค่ะชอบบ่พี่น้อง ถ้าชอบก็จัดเนาะแคปหน้าจอได้ถึงสองคนเอาไปแน่ใส่กันเบิ่งลุ้นใส่กันเบิ่งเอาที่เฮาชอบเนาะ ชอบของผู้ใดเฮาก็จัดของผู้นั้นเนาะค่ะเอาที่เราชอบเนาะ เอาที่เฮามักเนาะค่ะ ที่เฮาชอบที่เฮามัก เป็นมื้อโชคดีเด้พี่น้องวันศุกร์เนาะ วันศุกร์แล้วก็วันที่เก้าด้วย หวยเบิ้ลก็ออกดีค่ะวันไอ้วันศุกร์ วันเจตาเจ้า เจ้าจำได้อยู่บ่ว่าติ แม่นอยู่บ่เจตารุ่นค่ะรุ่น ก็ตามที่เห็นมาอยู่เนาะค่ะที่แบบเจเจตาก็ซอกหาอันแนวทางแล้วก็อัน อันที่คำนวณแล้วก็เบิ่งมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะซอกหาให้อัน แนวซอกหาแนวทางที่ว่าให้มัน แม่นๆเนาะพี่น้องเนาะซอกหาอยู่ เอาแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะ เอฟ ซี ที่น่ารักทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ทั้ง สามสี่เซียนเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางเนาะ ลาวพัฒนามื้อแลงสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะไปลุ้นกัน คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขค่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพย่อมมาก่อนเนาะค่ะเอาสุขภาพเฮาแข็งแรงมาก่อนเนาะ เดินทางไปไสก็ขอปลอดภัยค่ะเดินทางไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัย คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ